ถ้ามันไม่เห็นสไนหัวฟ้าให้เราเลยอะ
เขาวิ่งไล่ผมนะครับคนในหัวฟ้า
อ่ะเจอแล้ว
คุณป้า เตรียมสไน
โอ้ย โดนวิ่งไล่ยิง มาขายได้แล้ว
ได้ครับ
เรียบร้อย โอเคก็มาสิครับ
ผมผมต้องต่อ ผมต้องต่อการ์ด capture ครับไอ้รูนั้นอะต้องไปใส่ตรงนู้น เหล็กเฮม
เอื้ออีกแล้ว
ใครอะ
แกนดิฟครับ
เล
แคนดิส ลอสเปล
เซล
เฮ้ยเหมือนจะสู้ได้ปะ
พอยนี่เดี๋ยวพอยพีไอเนี่ยแหละโหด พ่อค้าโหดมาก
ลองดูครับ
มันยึดมือเนี่ยจำได้ว่ามีชาร์จ
แกนดิฟลงแล้วครับ เดี๋ยวผม ชาร์จไปครับ
นี่คุณนุ๊กไม่ได้เปิดไมค์แล้วจะคุยกับอ๋อนี่คุณนุ๊กเปิดไมค์แล้ว ผมลืมเปิดสัตว์เลี้ยง เอาชุดหมูไหมครับ คุณป๋องเลือกไม่เป็น ชุดผมไม่ได้ ชุดหมูขึ้นอีกครั้งครับ ขึ้นไปเลยครับ คุณมิ้นอดทน ผมผมไม่ได้ครับผมไม่ได้
เอื้อคุณป้า
เฮ้ย คุณมิ้นเอาเรื่องอ่ะดูดิไม่คุณป๋องนี่หว่าไม่คุณมิ้น คุณนุ๊ก
จะรอดไหม
เดินไม่ออกครับ
อ่ะ
ใช่ไหมผมเห็นทั้งป้อมทั้งพ่อค้าไอ้พ่อค้าป้อม
รอรอผม
ข้างนอก
ประเด็นคือวิสาสสอง
วิชาสองเป็นแช่รัว
รอผมเงาเงาหกกันนะครับ <laughs>
ผมไล่ลูกตาครับ ผมไล่เสร็จแล้วครับ กระโดดมาสไนไปแล้ว
หมาไม่ช่วยอะไรเลย
ผมไล่ชุดหมูครับ ผมไล่ลูกตาครับ ไล่เสร็จแล้ว
จับพระเขาอยู่ครับ
อัตโนมัติวีไปแล้วครับ
ฝากคุณป้าจับพระแป๊บนึงนะครับ
โอ้ย ลวงไปแล้วครับ
เป็นวิทย์ไล่
ผมสู้วิตัวแรกไม่ได้
ผมขอมานานอะไรไหมพี่ครับ
ได้ครับ ผมโดนจับแป๊บนึงนะ
ผมไล่ลูกตาครับ ไล่เสร็จแล้วครับ
เรียก
ได้มานานแล้วครับ
ผมวิ่งหนีแล้วครับผมวิ่งหนีแล้ว
ครับ
โอ้ยผมโดนสวน
เอาไปตัวมาตัว
ผมน่าจะได้มั้ง
ผมไล่ชุบหมูครับ ไม่รู้ไม่ได้
ลองชุบผมหนึ่งทีก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมลองนี่ให้
ตอนนี้ไม่มีมานา
โอเคแป๊บนึงครับ
อ๋อโอเค
ไล่ชุบหมูครับ
โอ้ไม่ไม่ทันโดนป้อม โดนครับ
ผมไล่ลูกตาครับ ไล่เสร็จแล้ว
วินสู้
สภาพ ได้แล้วสามตัว ไม่แต่ยึดเป้าสภาเป้า
ๆโอเปอร์เขาโอเปอร์ไปแล้วครับเรียบร้อย จบแล้ว
ผมขอมานาหน่อยได้ครับพี่เต๋า
ได้ครับ แป๊บนะครับ
โอ้โหไม่ทันหรอก
ขอคิดมันก่อน
จบแล้ว
เรียกไม่ทันไม่ทัน
ผมต้องไปเล่นอินวิทใช่ไหมเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ต้องไปเล่นเอจีวิท ถึกไม่พอ
ให้ผมมอบเลยไหมครับหรือว่าไง
มอบเลยก็ได้ครับสี่สิบวิ
ได้ครับสี่สิบวิ
ขออนุญาตเกลียดคอสตูมคุณนุกได้ไหม มันไม่ได้อ่ะมันไม่ได้ไม่ได้จริง
ตัวฟิต้าแพ้วีด้วยครับเจอวีสองไม่ไหว
ไม่ไหวผมผมล็อกได้อย่างมากแค่ทีเดียวแล้วคือห้ามพลาดเลยอ่ะพลาดปุ๊บตาย เออประมาณมาก ไม่งั้นผมต้องไปทำเลือดล้านให้ได้อะซุ่มทำอะไรมาสักอย่างชัวร์
อุ้ยไม่
มาฮาลัดครับ
เหมือนเดิมเลยค่ะ
เฮ้ยตี้นี้เจอแล้วคุณต้า
มหารอด ทีนี้ที่เราบอกว่าเล่นง่ายเพราะว่าเขาเขาต้องเข้ามาหาคุณตาลทุกตัวเลย
ใช่ใช่ครับ แอดสองเดี๋ยวผมจับแอดตัวหนึ่งกับ บี เอส
นอนยาว
เออแล้วผมก็อยู่กับคุณตาลแล้วผมก็ใบ้เขายาวๆ
เดี๋ยวผมจับ บี เอส ให้ครับ
ผมว่าลูกตาครับ
เย็บมาแล้วครับ เย็บเขาแล้วครับ
ผมว่าลูกปลา ลากเสร็จเลยครับ ผมว่าลูกตา ลากเสร็จครับ ผมว่าลูกตาครับ ลากเสร็จแล้วครับ
โอเค <laughs> โอเค
ๆหกล้าน โอ้ย
ผมยี่สิบห้าล้านอ่ะ โอเค
เรายอมตายตอนสามวิ
เออ
นะเขา วิ่งสู้ฟัดเหลือเกิน
ไม่ไหวจะเคลียร์
ผมไล่ลูกตา ผมไล่ลูกตา
เขาเอาผมครับ
ไล่เสร็จ
ทำไมรอบนี้ดูง่าย <laughs> เรียบร้อยดาร์กไฟทีเฮชพระสองครับ
ดาร์กไซครับ
โอ้ยชื่อเก่าเอ้ยสมควรตบถ้วยคงควรครับ
เอ่อมีพระสมุดบางครับ
ไปนะครับคุณนก
เปล่าไอ้ บี เอสเขาชื่อคล้ายๆชื่อเก่าผมอะ
ครับ
อ๋อ
ไอโอเท่มากเลยอะ
ผมถวยคงควรถวย
ผมไล่ลูกตาครับ ไล่เสร็จแล้วครับ
เมื่อไหร่ผมจะเงาหกอ่ะผมอยากได้เงาหกอ่ะ
ตอนนี้เงาอะไรนะครับ
เงาสามครับอีกยาวนาน
<laughs>
เงาสามแถม
ทุกอย่างแก้ได้ด้วยเงิน
ตีตีสี่
แบบที่คุณตองว่าไว้
ตีขึ้นสี่ไปสองรอบไม่ติดสักรอบ
สงสัยใช้ดวงคนละแคสหมดแล้วมั้งครับ
สองสาย
น่าจะได้ตอนได้ลูกตา อยู่ตาย ตึง
เลียวครับ
นี่ไง
โอ้ย
เอ ดี เอ็น ครับ
อันไหนสาม
ไนฮอค
เลฮาน
เอ ดีเอ็นไนท์ฮอค
ไนท์ฮอค
ไลเลแฮนโอ้โหเลแฮน
โอ้เอเลแฮนเนี่ย
อะไรนี้ เหมือนเขาใส่ของหลอกเลย
คุณตาลยิงให้ล่วง
สู้ครับ คุณตาล
ผมไล่ลูกตาครับ ไล่เสร็จแล้ว
ผมจะเอาให้ บี เอส มันวางป้อมไม่ได้
โดนสลา ผมขอมาหน้าได้ไหมครับเอ็ด
ได้ครับ
ผมไล่ลูกตา ไล่เสร็จแล้วครับ
ไปไหมครับ
เอ่อยังไม่ได้ครับ อะโดรมัสไนไปละ
ไปละครับโอนให้ละ
ได้ได้
เดี๋ยวผมจับพระให้ครับ
ผมไล่ลูกตาครับ ไล่เสร็จแล้ว
พี่เอ็กซ์เขายืนเฉยๆเลย
ตอนไหนนี่เขายิงพิต้าโดนไหมครับสามคนเนี่ย
แทบไม่โดนเลยครับ โดนนิดๆหน่อยๆครับผม
ไม่โดนเลย
ใช่โดนนิดๆหน่อยๆมีตัวหนึ่งไม่โดนเนี่ย ตอนนี้มันตอนนี้ผมฟรีร้อยร้อยหกสิบมั้ง
เอออันนี้คิวอะไรนะคะเมื่อกี้ไม่ได้ดู
คิวเลียวครับ
เรียวครับ
เดียวครับ
อ๋อโอเค
ผมไล่ลูกตาเสร็จแล้วครับ คุณตาระวังนะขามันติ
อุ้ย
ครับ
อุ้ยลึกไปไปถอยถอยถอยอ้าถอยไม่ได้ทุกคนขอโทษ
ได้อยู่ครับ
เอฟ ซี ไหมครับคุณนก
ผมผมจะโดนหัวฟ้ายิงโดนครับ
อ่าได้ครับขอเอสพีหน่อยครับ
นะครับ
เดี๋ยวผมไปจับพระให้ อยู่ไหนวะ
ผมโดนหัวฟ้า
โอ้ผมตาย
ผมโดนสลับผม ผมไล่ชุบหมูครับ
อ๋อผมโดนเป้าศพ
ผมไล่ลูกตา
ผมโดน
ทนายแรงอ่ะทนายตัวที่ สักอย่างอ่ะ
ผมแพ้หัวฟ้าคุณปองวิ่งมาชุบผมได้ปะ
ได้ครับ
โดนจับโดนจับ
ผมเปิดผมเปิด ไอ้นี่ไว้นะผมไม่ทันละ คุณปองน่าจะชุบไม่ได้
คุณตานี่เขารู้เขาลุมผมหมดเลย
ผมโดน อ่าเดี๋ยวนะครับ
คุณคุณมิ้นคุณมิ้นล็อกสไนหัวฟ้าให้หน่อยครับผมโดนตัวนั้นยิงโดนตัวเดียว
โอเคได้นะคะ
งั้นเราต้องเอาสไนเก็บทีละตัว
ใช่ครับ
เราพักกลางๆดีกว่าเมื่อกี้มินวิ่งลึกไปหน่อยตอนเริ่ม
ได้ได้
ใช่ใช่ผมพยายามอยู่ใกล้ๆคุณนกกับคุณต้าอยู่
<laughs>
ต้าคุณต้ากับมิ้นท์น่ะต้องเบานะต้องเบาเบาเท้าหน่อยนะ
เฮ้ยผมอยู่หลังคุณตาลอีกทีเถอะ <laughs> ไม่ได้เล่นแอดแล้วไปอย่างนั้นไม่ได้
ผมไล่ลูกตาครับ ไล่เสร็จแล้ว
หน้าหนึ่งครับ
อ้าวมันไม่ตกในหัวฟ้า
ระวัง
เขาวิ่งไล่ผมครับตอนในหัวฟ้า
เจอแล้ว
ผมตายครับ โดนสไน
อุ้ย
นี่
โดนวิ่งไล่ยิง อุ้ยโดนป้อมครับผมโดนป้อมอยู่ ระวังครับ ขึ้นไปไหนต่อ
ผมไล่ชุบหมูครับ อโดรมัสหัวฟ้าครับ
อยู่ในสลามครับ
หัวฟ้ายิงผม เออผมโดนป้อมผมโดนผมโดน
ผมขอมานาหน่อยไหม
ได้ครับ
ผมโดนเป้าศพครับ
เฮ้ยผิด ไปดูดมานา ไอ้นั่นอีก
อโดรมัสทนายคนนี้ครับ
ตอนนี้ผมว่างครับ
โอ้ยโดนพ่อค้าครับ
ผมไล่ลูกตาครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมขอบล็อกค้าแป๊บนึง
ผมขึ้นได้ครับผมขึ้นได้ โอกาสโอกาส ถ้าตอนไหนก็ขึ้นอีกตัวหนึ่งนี่จบเลยนะคุณป๋องหลุด เขาไล่คุณหมูครับ เรียบร้อยเกม
ผมค้างครับผมค้าง ผมทำอะไรไม่ได้เลย
โอ้ ยจบเลย อยู่ท่ามกลางสามตัว ครับ
ผมเดินไม่ได้หลุดเมื่อกี้
ผมโดนบล็อก
คุณลูกชุบผมไหม
ไม่มีมานาตาย
ไม่มีนะจบแล้ว
แล้ววิ่ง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 
ห้าปีผมยังไม่พอต้องอีกหน่อยนึง โอ้โห
เยือกมัฟฟิน
โอ้โห
ค่ะ
นิก นิกเหมือนเคยเจอป่ะครับ
สติ๊กเกอร์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนจะโหดที่พระหรือเปล่า
พระสองด้วย
แอสสอง
พระสอง
แอสสองพระสองสไนหนึ่ง
ไอตัวแรกไอตัวแรก
ต้องยิงสไนให้ตายครับมันจะรวย
ผมไล่ลูกตาครับ
หัวแหลมอยู่ไม่แหลม
อย่าอย่าอย่าลึกกว่านี้นะคะอย่าลึก
ครับ
ครับ
เฮ้ยผมลืมซื้อโค้ดอ่ะ อีกแล้วเฮ้ยกดซื้อในนี้ได้ใช่ปะ แป๊บนึงนะทุกคนผมขอเปิดปล่อยตัวปล่อยตัวปล่อยใจไปก่อน
ผมไล่ลูกตาครับ ไล่เสร็จแล้วครับ
ไอเดียวเนี่ย ไม่ช่วย
ผมโดนสไน
มันช่วยอยู่มันช่วยอยู่
ผมเจอของที่เอาไว้ขายได้แล้ว เฮ้ย
อัตโนมัติในแล้วนะครับ
นี่
ผมขายไม่ได้อีกแล้ว
ผมขอมานาน
ผมขายได้แล้ว
ได้ครับ
เรียบร้อยโอเคก็มาสิครับ
ผมไล่ลูกตาครับไล่เสร็จแล้วครับ
ก็มาสิครับเอาหน้าจอผมหายหมดแล้วเนี่ย
อัตโนมัติแอดครับ ผมไล่ลูกตาครับ
ไอ้ ผมหลับ
ไล่เสร็จแล้ว
แอดเขาอยู่ไหน
ไม่รู้ครับ
เราช่วยยิงให้เพราะงั้นเขาจะยิงคุณต้า
อยู่ที่เกิดแอดอยู่ที่เกิดเขาครับ
เอาพาร์ทเลยก็ได้ครับ
ตอนนี้คือผมอะเห็นเลือดตัวเองผมก็ไม่เห็น โอ้โหผมตีเขาจนผมตายอะตลอดเวลา
คุณนกเอสพีไหมครับ
เอาผมขึ้นทีเอาผมขึ้นที
อ่าได้ครับขอให้ที
อุ้ยทำไมตายเลยอะ
ไม่เอา
ผมไล่ลูกตา
เอาแอดไอตัวนี้ให้ลง มันน่ารำคาญ
แอดตัวนี้แล้วกลับไปเอาพระไอ้นี่เหรอพระฟาโรห์
ใช่ ใช่เพราะไม่งั้นเพราะไม่งั้นเราจะ
อัตโนมัติแอดแล้ว
ตายแล้วเรียบร้อย
พระ ตัวนั้น
พระฟาโรห์อยู่ที่ผมครับ
เฮ้ยทิ้งพระก่อน ก่อนนะคะ
โอ้ผมโดนไอ้เนี่ย
ผมขอมานานหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
เขาชุบหมูครับ
เอ้าผมจุดมานาผิด
สไลด์ขึ้นครับ
ได้ไหมคุณนุก
ตอนนี้ยังไม่ได้
ทิ้งพระ เอา
โอเคแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง
จะคิดไหมคือผมโดนแอดเฝ้าศพ
ผมไล่ชุบหมูครับ
จะไม่
โอ้ผมโดนแอดแล้วครับ
อุ้ยไม่ละ
ไม่ได้ครับผมโดนเฝ้า มิ้นระวังโดน
ไม่
แอดครับ
เอา
คือ เสียดายจังหวะมากเลยอยากเก็บแอดให้ได้
อ่าเดี๋ยวผมโอน เอส พี ให้คุณนุกครับ
โอเคครับ
เอามาแล้วจอมาแล้ว
ไม่นิดเดียว
สิบสองวิ สิบ
เสียดายจังหวะต้องคิวแอดก่อน
ผมมองไม่เห็นใครเลยเมื่อกี้
เอาคะแนนแล้วก็แอด
อ้าว
เสียใจเลยตรงนี้ ไม่เป็นไรมีให้แก้อีกสองตา
ได้อยู่
นี่แหละ
ติดแอดคู่ครับติดคู่ครับ ติดคู่แล้วครับ ติดคู่แล้วครับ
ผมมาโดนให้ผมไล่ลูกตา ไล่เสร็จ
ไม่ถอยกลับหน่อยนะปฏิค่ะ
ทำติดมาแล้วครับ ติดแอดแล้วครับ ติดแอดแล้วครับ
แอดตัวแรกหายไป
พระจะเข้าไปชุบครับ
อ่ามันเจอแล้วแอดตัวแรกอยู่กับมิ้น หมกเป็ดหมกเป็ดอยู่ในสลาม
ล็อกพระได้แล้วครับ
คุณป้าฝากล็อกตัวนั้นหน่อยครับ
ได้ ผมกำลังมองหาแอดอีกตัวอยู่โอ้
แอดแอดตัว
พาชหมูค่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่พระอีกตัวชุบหมู่
ผมเอาฮันก่อน ผมเอาฮันแล้วครับ
ผมไล่ลูกตาครับ
ผมเอาฮันแล้วครับ
ไล่เสร็จ
ผมได้แอดตัวตัวแรกแล้วครับ ผมได้แอดแล้วครับผมได้แอดแล้ว เอาคุณบานหายไปไหนนี่ช่วยผมหน่อยผมได้แอดแล้วได้แอดแล้ว โอ้คุณบานผมชอบผมขอโทษผมขอโทษ
แอด
ผมล็อกแอดได้แล้วครับ
ผมไล่ลูกตาครับ
ผมได้สไนแล้วครับ
เดี๋ยวผมโอน เอส พี ให้คุณนก
เอ้ยผมหนีก่อน โอ้โหผมโดน
แอดที่วอลอยู่ตรงข้าง
ผมโดน mirror image ครับบ่อน้ำเขาครับ
ผมขอมาหน้าหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
อือหือ ผมโดนเขา mirror image รัวเลยผมต้องอยู่กับคุณมิ้นท์น่ะต้องให้คุณมิ้นท์ save ผมนิดนึง
ได้ไหมครับคุณนก
อ่ะตอนนี้ยังครับเดี๋ยวผมไล่ชุบ ผมไล่ลูกตา
ล็อกล็อกได้แล้วครับ
อุ๊ย
โอ้โหเขาไม่ตายอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปช่วยครับ ฝากชุบคุณมิ้นตรงบ่อไอ้นี่หน่อยครับโอเค
อยาก เล่น ออกมา
ผมไล่ลูกตา ไล่เสร็จแล้ว
เออ ขอดูแล้ว
ผมล็อกแอดได้หนึ่งตัวครับคุณตาล
ผมขอมาหน่อย แล้วเดี๋ยวผมไล่ชุบหมูครับ
ผมล็อกแอดได้อีกแล้วครับ ล็อกแอดแล้วครับ
ได้มานานไหมครับคุณนก
ตอนนี้ได้แล้วครับ
ผมล็อกแอดได้แล้วครับ
ผมไล่ลูกตา
เดี๋ยวผมกับคุณมิ้นไล่สไนก็ได้
โอ้โห จับหนึ่งโดนหนึ่งจับหนึ่งโดนหนึ่ง เหนื่อยนะเนี่ย โอ้โหร้อนเลย
แย่ โอ้กำลังจะแย่เลย
โอ
แพ้ได้ไง้วะ
แล้วเมทเราน้อยกว่าเขาจริงอ่ะเขาสิบเจ็ดกับสิบเก้าเราแค่สิบหกกับสิบสี่ โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับ KVM เสียงเสริมมีปัญหาตลอดเวลาเดี๋ยวผมค่อยหาวิธีการแก้ไขแล้วกันนะครับผมถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็รอดูนะครับผมจะพยายาม stream ให้ได้ทุก KVM เนาะเพราะช่วงนี้น่าจะยังมีคนเล่นตัว Dancer ยังไม่ค่อยเยอะนะครับเผื่อว่าจะเป็นแนวทางในการเล่นต่อๆไปของทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเดี๋ยวรีบมาอัปเดตใหม่ครับ